เปลี่ยนเปลี่ยนเร็วใส่หน้าจอ นี่อยู่นี่
เออเออ
อย่าเรียกว่าอีโด
มึงดูดิมันทำของกูขาดอะที่อันเนี้ยอะไรวะแพนใส่ผิดรูป
เอาดีๆดิมึงอย่าติดเล่นกันดี
มันทำของกูพังแล้วเนี่ย
ปุ้ยกูบอกให้ไปเอา
เอ้ย
ระวังมันพังนะเว้ย
มันทำที่สแกนลายนิ้วมือกูพัง แพน มึงเหงาเหรอ มึงเหงาเหรอ
ปุ้ยกูบอกให้ไป
มันไม่เอาโทรศัพท์มันให้หนูอ่ะ
แพน <laughs> เจ๊แพนซ่อมเองครับ
รุ่นอะไร
vivo Y21
<laughs> อะไรนะ รุ่นอะไร
vivo
vivo
ใช่ปะวะ ไม่ได้เหรอ
เออทำไมพิมพ์มันไม่เข้าวะ
ไอซี่ปะวะไอแพน บ้ามันเขียนว่า vivo Y21 ไอสัตว์
แล้วทำไมอ่ะ เอาปุ้ย
ดูก่อนดิแป๊บนึง
อ๋อได้ละ
แล้วทำไมตรงนี้มันโป่งอ่ะ โปร่งใส
ปุ้ย
ตั้งอยู่ในไหน
ตังอยู่ในไทยพาณิชย์ เออเนี่ย
อะไรอีกอ่ะใจเย็นดิ มันยาวกว่า
อืม
มันดีเกินไป
นี่ต้องให้มันดังแป๊กอย่างเงี้ย เอาอีสัตว์
เอ้ยเพชรได้กลับบ้านวันไหน
อาทิตย์หน้ามั้ง
ที่หน้าเลยเหรอ
มันก็เหมือนกันนะเว้ย
นี่แต่เขาไม่ติดแบบนี้ให้ตรงจอนะมันเลยยาวไปเปล่า
อันนี้กูติดเอง
ไอ้ปุ้ย
อะไร
มึงให้กูคุยกับซี่ดีจะคุยเรื่องเจาะเลือด
อีเพอีซี่เพชรเรียก ซี่
เซ่อ้าวมันเดินไปไหนไม่รู้ว่ะ เซ่
ไอ้จุด ผมมึงไปไหนไม่รู้รอมันก่อนไปเซเว่นไอ้ร้านค้ามั้ง แพนมันบอกว่าให้กรอกข้อมูล
ได้ยัง ได้ละ
ตรวจสอบยืนยันปฏิเสธแพนมันเข้าไม่ได้
อยู่เครื่องนู้น มีแบตปะเนี่ย
ไม่มีแบตหมด
อ้าวแล้วมึงจะไอ้นี่ได้ไงอ่ะ
เออแม่ง
ก็กูไม่รู้ว่าแบตมันหมดหรือเปล่าแต่วันนั้นกูยังเปิดติดอยู่เลย มันก็เสียบดิ
มึงก็เสียบที่ชาร์จแบตดูนี่
ทีนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องพังอีกอีแพนทำ
แบตหมดเปล่า
อันนั้นมันเป็นเกี่ยวกับทัชสกรีนไม่เกี่ยวกับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
โอเค ใช้ได้
เปิดเครื่องครับรอเปิดเครื่องครับพี่
มึงรอดูนะเด้งติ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 ้งไอสัตว์กูไม่ได้เปิดเดือนหนึ่ง
นะ โอเคไฟเข้าหน้าจออย่างนี้ใช้ได้ครับแพน
ไปร้านค้าเปิดเช้าลูก
อืม
มึงไม่นี่ก่อนเหรอลูกเดี๋ยวปุ่มมันเสีย
ไม่ได้มันต้องลองเปิดให้ติดดูเผื่อจอมันเป็นสีเป็นอะไร
ไม่ใช่เหรอ
แบตมันไม่มีเลยมึงจะเปิดติดได้ยังไงล่ะ
ซื้อไปร้านค้ามา
แบตไม่พอ
ได้เหรอ
เออ